อ้าว อ้าวอ้าว ว้านี่ฉลาดเว้ย นี่ฮะ ธรรมดาที่ไหนครับ เออมาดิ เออเนี่ย ดันยากเหลือเกินทำไปถนนซะเลย ผู้จัดการของเราเนี่ยไม่ยอมครับ ไม่สนครับผม ว้า ว้า โอ้ครับว้าวว้าวว้า ลืมเบรกครับผม วันนี้ให้มาดูคูโบต้าคลิปนึงครับ คูโบต้า สายโหดครับ คูโบต้า ยู ห้าห้า ครับ จอมพลังครับผม ได้ทั้งขุดทั้งดันครับคันนี้ เออ มามามา มา ไปจัดไปจัดไปจัดไป ลุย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  จัดไปพี่น้องจัดไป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  เจ้า มามา ถอยออกครับรถดำมาแล้วรถดำจะมาแล้ว อ้าว เฮ้ย เล่นเสียวๆครับ มือดันนะไว้ทำไมเนาะ มือดันช่วยนะ อืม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  แจ๋ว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 โอ้ดินอย่างนี้มันดันไปง่ายครับเนาะ มันยังนุ่มครับไม่ใช่ดินเหนียวจัดครับ ดินมันนุ่มครับดินมัน ดินมันแฉะครับ ทำให้ไปสบายเลยครับดินง่ายดันง่ายเลย อ่า เอาเข้าไปพี่น้อง จัดเข้าไปจัดไป จัดไปจัดไป แจ๋ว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  เออนั่น เออ อืมอืม นี่ฮะ เออ ถือว่าวันนี้โชคดีครับได้ วิ่งเกือบทั้งวันเนาะได้วิ่งทั้งวันครับฝนไม่ตกครับ เมื่อกี้ก็ไปโปรยมาก็ทำให้ใจหายใจคว่ำกันหมดครับ ไปไปไป ไปไป อาบี เอ็งซื้ออะไรที่ไหนอะไรซื้อที่ไหน เชียงกงนะ จะไปซื้อวันไหน ของใหม่ อะของของเชียงกงไม่มี มีนะ มีวะ ไปซื้อไปซื้อวันไหน เอาไปซื้อไปแล้วพรุ่งนี้เอาตังค์มาให้ พรุ่งนี้เนาะเอาไปซื้อพรุ่งนี้ด้วย เดี๋ยวยายไปซื้อมารถไปเอาก็ไอ้ก็รถไปเอาไปซื้อได้ เดี๋ยวฝากเงินไปให้ตอนเช้า อ้าวตุ้ยตัวน่ะ
เดี๋ยวไปทำเย็น
ฮะ
เย็นให้พี่โมดันให้
เออ ไปไหนนี่ สุดยอดครับทีมงานพวกเราครับแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่ะไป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  โอ้โหดินเปียกครับพี่น้อง เจอดินเปียกมาครับ ไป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  ไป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  โอ้โหดินเปียกครับดินเปียกครับ ไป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  โอ้โหฮะ ว้าพี่น้องไปแล้วครับ ไปเรามาเอาดินเปียกออกก่อนครับ ช่วงนี้ต่างคนต่างเหยียบต่างคนต่างลุยครับทีมงานพวกเราครับ สู้กันครับ เพราะว่าเวลาโอกาสที่จะวิ่งอย่างนี้หาได้น้อยครับเพราะว่าฝนไม่ตกอย่างนี้นะ เราวิ่งได้วิ่งก่อนครับ เหยียบได้เหยียบก่อนครับ มา เกมน้อยร้อยลีลาครับมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมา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  มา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  แจ๋ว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 เอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวจมเดี๋ยวจม เอาแค่นี้แหละครับพี่น้อง ค่อยเคลียร์ครับ โอ้โหฮะ อันนี้เป็นดินแฉะครับดินเละ ไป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  โอ้โหฮะ สู้กันไปครับผม ชีวิตต้องสู้ครับทีมงาน อืมอืม คูโบต้าเราก็ไม่ได้หยุดครับขับทั้งวันครับผมเนาะ เพื่อที่จะผลักดินดันดิน ให้ไปที่ แล้วก็ รถดำสามารถที่จะ
พอแล้วเคลียร์ไม่เสร็จหรอก
ฮะ
เคลียร์ไม่เสร็จหรอกพอแล้ว
ไม่ไม่เพื่อน คอยเขาเทไว้ไว้เคลียร์ทีหลังอ่ะพรุ่งนี้เช้าอ่ะ อ่าอ่า ดินเละครับเป็นหนักครับผม อ่ะ เย็นแล้วครับพี่น้ คือว่า น่าจะถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับวันนี้ ทีมงานก็เหน็ดเหนื่อยแล้วครับสู้กันทั้งวันแล้ว อัดกันทั้งวันสู้กันทั้งวัน พักผ่อนกันแล้วครับตอนนี้ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับเนาะตอนนี้ก็เจ้าคูโบต้าก็เคลียร์ริ่ง กองดินกันก่อนเนาะ ดึงกองดินกันก่อนครับ ช่วยดึงตรงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับ กับหน้างาน โอ้โห ดูดินเปียกครับตรงนี้ครับเนาะ การขุดลอกเขื่อนโอบกครับ ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ฝนฟ้าอากาศเป็นใจ สามารถที่จะวิ่งงานได้ เยอะพอสมควรเนาะ อ่ะ วันนี้ไม่ตกช่วงเย็นถ้าไม่ตกพรุ่งนี้เช้าก็ สนุกสนานครับผมน่าจะได้บรรเลงน่าจะได้ งาน เยอะกว่านี้ครับพรุ่งนี้เนาะ อ่าคลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ